ฮั่นแน่ไอ้เหี้ยวิ่งมาสามคนแบบนี้ ใครก็ไม่หวั่นอยู่แล้ว มา มาเลยไปเชี่ยมยิงเขา มาดิไปไหนละฮั่นแน่ถึงกับต้องวิ่งหนีเลยเหรอจ๊ะ เปิดโคโน่ทำไมฮะเคยโดนลุมสามเปล่า ฮะหนีหนีหนีเอาไอ้เหี้ยเพื่อนดาว เหี้ยมึงเจ็บยิบหายสัตว์พันยาแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปช่วย โอ้ยเหี้ยเพื่อนดาวสองโอ้โห วิ่งมาสามรอดแค่หนึ่ง
First blood.
เฮ้ย หมายถึงกูเนี่ยรอดเพื่อนกำลังลงไปช่วย ไปไหนละไอ้เหี้ยมันต้องโคโน่ไอ้เหี้ยไปเอาสัตว์ เต็มเลยโอ้โหกูนึกว่ามันมีตัวเดียว เต็มเลยตาย
Double kill.
โอ้โหมาอย่างเทพสุดท้ายตายกันหมด ดาวดาวหนึ่งเลยเพื่อนดันไปเลย ดันไปเพื่อนอย่าไปหวั่นมัน อยู่ไหนวะ เฮ้ยเหี้ยติด เอาเปิดโคโน่ เพื่อนออกมายิงมัน โอ้ยเหี้ยเพื่อนเพื่อนยิงมันดิอะไรเนี่ยเพื่อน ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ยกูนี่หนักใจกับเพื่อนจริงๆเลย
First blood.
อุตส่าห์มาคิดว่าเพื่อนมันจะมาลุมมันโอ้เพื่อนไม่ลุมให้กูคนเดียวกูโดนลุมอีกโอ้เยี่ยมชนะ
Double kill.
เฮ้ยไม่ได้ทำอะไรเกมนี้ <laughs> ฮันแน่เราเห็นนายนะ ฝันไปเถอะจะมาลอบยิงเราแบบเนี้ย ไอ้เหี้ยมึงไม่ดาวอะดาวไปดิอะไรเนี่ยมึงไม่ยอมดาว เฮ้ยฮัลโหลเหี้ยมึงไม่ดาวได้ไง ช่างแม่งมันฮันแน่เห็นอยู่ดาว
Blood.
เอาตัวนู้นไม่ได้เอาตัวนี้ก็ได้วะ มึงไม่รอดละมึงอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงโดนดักวงละ เหลือมึงคนเดียวซะด้วย ทำอะไรจะทำอะไรเอาไอ้เหี้ย
Double kill.
โอ้วิ่งออกวงเฉยให้ตายเหอะ เหี้ยแม่งไม่โดนเอาเหี้ยมันตั้งไอ้วอลละกูมีแผนมึงตั้งไอ้วอล เจ้านี่ไปไหนเอาระเบิดไปจิ้ว ดาว ดาวแล้วเพื่อน แต่ตัวเดียวมันอยู่ไหนตัวสุดท้าย หาตัวสุดท้ายกัน เอาไอ้เหี้ย เฮ้ยชนะแบบงงๆไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลย ภาระเพื่อนล้วนๆ จึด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  เฮ้ย ฮันแน่เห็นนะ เห็นนะว่านายทำอะไรตรงนั้นน่ะออกมาเรายิงซะดี ไอ้เหี้ยตายเป้าก็ไม่อยู่ตรงนี้แม่งยิงแม่งติดกำแพงบ้านอยู่ได้ไอ้เหี้ยโคตรเจ็บ สัตว์เตียนโอ้โหเหี้ยมึงลุมกู เพื่อนช่วยด้วยสัตว์พันยาแป๊บนึงก่อน รอก่อนนะ พันยาก่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย มึงโดนกูได้ไงวะ
First blood.
เดี๋ยวมึงเจอกูแน่ เกมต่อไปอ่ะ เกมที่แล้ว ใครทำกูไว้ ฮั่นแน่ เห็นนะ ดาวหนึ่ง โดนหนึ่ง ดาว กูไม่รู้พวกมึงเป็นใครนะ แต่เมื่อเกมที่แล้วเพื่อนพวกมึงทำกู เกมนี้กูต้องล้างแค้นพวกมึง เป็นไงล่ะ
Double kill.
ไปทางตั้งตัวดิ ไอ้เหี้ยเพื่อนกู เบอร์ 4 กูไปแล้ว
Double kill.
ให้ตายเหอะ เหี้ย เกมนี้กูแม่งไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย ไม่ใช่ว่ากูไม่ยิงคนนะ แต่ไม่มีคนให้กูยิง เดี๋ยวดูดาเมจกูนะ นี่เห็นดาเมจกูเปล่า โอ้โห ดาเมจ 0 ไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลย เดี๋ยวเกมนี้กูจะยิงคนให้ดู รอดูได้เลย ฮั่นแน่ มึงจะมากลายเป็นคิวแรกของกูเหรอ กูดันเข้าไปโง่ๆแบบนี้แหละ มาดิ ดาว ไอ้เหี้ย เจ็บแล้วสิ กูรู้ไอ้เหี้ย กูเลยมานี่ไง มาเก็บงานเฉยๆ พันยาแป๊บนึง รอก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวไปช่วย เฮ้ย ฮั่นแน่ ออกมา ไอ้เหี้ยแม่งไม่ดาววะ ไอ้เหี้ยเพื่อนดาวเฉย ยอดเยี่ยม ไปละ ไอ้เหี้ย ใจเย็น อย่าเพิ่งยิงกูสัตว์ โอ้ย ให้ตาย พันยาก่อน ไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ย ถ้ากูรู้แบบนี้กูแม่งควรอยู่ที่เดิมก็ถูกแล้วเหี้ย ออกมาทำไมวะ ออกมาเพื่อให้เขาฆ่าเนี่ยนะ โอ้โห โคตรดี เฮ้ย เพื่อนมา เข้ามาเหี้ย ปาระเบิด ไอ้ปาระเบิดก็ปาจัง เฮ้ย ปาไม่โดนก็ยังจะปาอยู่อีกนะ เฮ้ย มาละ ไอ้เหี้ยไม่ดาวสัตว์ เปิดโคโน่ เอาเหี้ย เปิดโคโน่ไม่ติด โอ้ย ตายเหอะ เฮ้ย เปิดโคโน่ไม่ติดซะได้ เฮ้ย เพื่อน มึงดาวเร็วเกินไปเปล่าเพื่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ย ดาวติดต่อกันแบบนี้ ไอ้เหี้ย แพ้แน่นอนเลย กูรู้ชะตากรรมแล้ว กูก็ไม่เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นด้วย ไม่ต้องหวังว่ากูจะเก็บ 4 หรอกนะ เฮ้ย เบอร์ 1 กูจะไปเปล่าวะ นั่นไงเบอร์ 1 กูไปแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย เหี้ย กู 1-4 แล้ววะ เฮ้ย จะไหวเปล่าวะ ไม่กลัว ยังไงก็ไม่น่าไหวอะ ไม่ต้องมาตั้งความหวังอะไรกับกูหรอกนะ เนี่ย ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นกูอะ เห็นกูอย่างแน่นอน นั่นมันปาระเบิดไปก่อน เหี้ยมันเดินมาละ เปิดโคโน่ รอบนี้เปิดได้ ดาว ไอ้เหี้ยแม่งมันซ้อนเร็วกันจังวะ ตายเหอะ เฮ้ย ให้ตายเหอะ เพื่อนมึงดาวกันหมด สุดท้ายก็เหลือกูที่เป็นความหวังสุดท้ายของทีม กูก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นด้วย อย่างน้อยก็ชุบเพื่อนมาได้คนหนึ่งอะ เพื่อนพันยาเร็ว เหี้ย กูจะเข้าวงยังไงวะเนี่ย ตรงนู้นก็มีคนเต็มเลย เพื่อนดันมาละ เดี๋ยวตามไปเพื่อน ตามไป คิดติดไอ้วอล เอาเพื่อน เป็นลิงเหรอจ้า ดาวไป เหี้ย ตายบ่ เหี้ย โอ้ เหี้ย มันปาระเบิดมาอย่างไวเลย ยอดเยี่ยม ถ้าคุณดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ